สวัสดีครับ FC ยามเย็นครับผม วันนี้ก็จะมาบอกวิธีปักของคืน แบบที่สองแบบแรกเมื่อวานก็เป็นแบบเรียงแถวตัวนี้จะมาปักแบบสลับฟันปลา ตัวนี้เป็นสีมะขามเปียกครับผม ชุด31หลักอันนี้ของ FC ขนาด อันนี้คือขนาดพิเศษครับผมพิเศษก็คือ หลักยาว ความกว้างก็จะอยู่ที่6นิ้ว7นิ้ว8นิ้ว อันนี้ ดูใกล้ๆครับผม ความละเอียด สีมะขามเปียก จะไม่ออกดำนะผมนะเหมือนมะขามเปียก ตามที่เห็นเลยเชือกเส้นใหญ่ๆ เชือกสายเมนตัวนี้จะแกะง่ายครับผม เวลาติดหนักๆขนาดบ่วงก็ PE ต่อด้านหน้าครับผมเป็นสาย PE แล้วก็ห่วงกลมไม่อ้าไม่งอไม่หัก แล้วก็ไม่หลุด นอกจากขาดอย่างเดียวครับผม นี่นะ ตัวนี้31หลักอ่ะอันนี้เราปักอันนี้คือ40ครับผมนี้40เดี๋ยวปักให้ดูครับผมเนาะ ขออนุญาตวางก่อน นี่ขนาดวงของตัวนี้7นิ้ว7นิ้ว ความกว้าง7นิ้ว สีมะขามเปียกนี่เลยโทนสีจะออกแบบนี้ เหมือนมะขามเปียกจะไม่ดำนะผมนะ นี่ อันนี้ขนาด7นิ้ว วิธีปัก ของหลักที่ว่าสูงนะหลักปกติจะไม่สูงครับผม หลักนี้คือสูงมาก แล้วก็ยาวหลักประมาณอยู่9นิ้ว หรือ8นิ้วครับผม8นิ้ว ขนาดของวงก็คือ7นิ้ว เวลาปักเอามาดูครับผมเวลาปัก หาเชือกเส้นแรกเหมือนเดิมครับผมตัวนี้ล้นหลังเก็บ ล้นหลังเก็บก็คือ มันเยอะ40หลักมันเยอะเอาวิธีปักครับผม เส้นแรกเชือกเส้นแรกครับผมตัวนี้ ฝั่งนี้เหมือนเดิมกับเมื่อวานนี่แหละครับผม เอาวิธีปัก ถ้าปักตรงอย่างนี้ก็ ไม่โดนนะผมนะ ดินแข็งหน่อยครับผมช่วงหน้าแล้งเนาะดินแข็ง ถ้าปักอย่างนี้ไม่โดน ถ้าปักอย่างนี้ไม่โดน ถ้าโดนก็จะเข้า คออย่างเดียว นะ นี่ความสูงครับผม ถ้าหลักสูง เวลาใช้งานจริงๆครับผมเอามาดู นี่นะ FC ครับผมเวลาปักใช้งานจริง นั่งเหมือนเดิมแล้วผมนั่งจุดเดียวแล้วก็ปักรอบตัวเองยื่นให้สุดแขนยื่นให้สุดแขนแล้วก็ปักตรงนี้เริ่มแรกมาปัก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 ให้เป็นคลื่นมาเลยคลื่นคลื่นคลื่น รอบตัวเองครับผม แล้วก็จะวางไก่ต่อแล้วก็ไปแอบเลยทีเนี้ย จะทำให้ ไก่ป่าไม่ตกใจครับผมแล้วก็ ปักจุดเดียวไม่ต้องขยับบ่อยๆอันนี้คือฟันปลาหลักสูง หลักสูงปักอย่างนี้ โอกาสที่จะโดนเนี่ยยากหน่อยต้องอย่างนี้ครับผม ปักติดพื้นเลย ปักยากหน่อยลิ้นแข็ง อันนี้ฟันปลาเอามาดูฟันปลาปักตัวนี้มาตัวนี้ด้านซ้ายครับผมซ้ายขวาซ้ายขวา เหมือนฟันปลาผมสลับปักสลับเอาง่ายๆเนาะปักสลับ ปักสลับ เพื่อไม่ให้อยู่ระดับของไก่ป่ามองเห็น นี่นะเอามาดูใกล้ดูด้านนี้ ลิ้นแข็งหน่อยดูด้านนี้ครับผมสลับฟันปลา อันนี้ค่อนข้างเยอะ40หลักเต็มชุดเลย สลับฟันปลานี่อีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้โอกาสที่จะติดสูงครับผมเพราะว่าทั้งสองฝั่ง คือ เข้าทั้งสองขาเลย ง่ายๆเนาะเนี่ยมาดูครับผมดูตรงๆ ถ้าเดินมาฝั่งนี้ก็จะเจอตัวนี้ ถ้าเดินมาฝั่งนี้ก็จะเจอตัวนี้ ดูลายนี้ครับผมจะได้เห็น ชัดๆเลยเอาดูข้างบนเนี่ยมาดูข้างบน นี่คือสลับฟันปลา มาดูด้านนี้ไป เห็นไหมกล้อง มาดูด้านนี้จะได้เห็นลุกขึ้นมาอีก มองค่อนข้าง ทางตาครับผม หลักที่หนึ่งก็จะอยู่ซ้ายแล้วก็ลดลงมาก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นเหมือนซิกแซกเนาะซิกแซกแหละสับฟันปลาสับไปสับมา ซ้ายขวาซ้ายขวาซิกแซกซิกแซกไปเลยครับผม นี่ก็ปักรอบ ไก่ต่อได้เลย อ่ะเดี๋ยววิธีเก็บก็เหมือนเดิมครับผม อันนี้ขึ้นมาขึ้นมา อันนี้ล้นลังเก็บนะผมนะขนาด7 นิ้วความกว้างของคืน วงคืน ก็มัดเหมือนเดิม อันนี้ของ FC ครับผมเอามาสาธิตให้ FC ได้รับชม อ่ะชุดนี้ก็ ระหว่างไม่มีรังเก็บครับผมก็จะอยู่ทรงอยู่วงอยู่เป็นวงอยู่แต่ว่านี่มีรังเก็บอันนี้คือ6 นิ้ว อันนี้7 นิ้วครับผมแตกต่างแต่ว่าหลักเท่าเดิมสีเดิม อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ FC ครับผมที่รับชมและติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยนะครับเนาะ เพื่อถูกใจ FC ครับผมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับผมโอเคครับขอบคุณครับไป